สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ถ้ำกบหรือถ้ำผาตันถ้ำพี่นางถ้ำพี่แนงถ้ำปูอมเสนเคยมาปฏิบัติอยู่กับพี่นางนะครับมาเรามาสรุปตัวเลขกับพี่นางสวัสดีครับพี่นางสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
วันนี้ขออนุญาตโชว์หน้าโชว์ตากับพี่นางไม่ได้ใส่ผ้าปิดจมูกด้วยไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า
อยู่ในป่า
ในป่านะครับในป่าในถ้ำคิดว่าปู่
เราปิดกันในเมืองแล้วอยู่ในป่าให้มันได้อากาศเข้ามั่ง
ครับโอ้หายใจลำบากแล้วคุณผู้ชมพูดยากมากเลย
จริงแหละอยู่ข้างนอกนั้นปิดทั้งวันแดดก็ร้อน
แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเราคุยแล้วปิดปาก <laughs> มันหายใจไม่สะดวกแล้วก็คุยจะไม่รู้เรื่องเลยเหนื่อยเหนื่อย
อันนี้เราอยู่ในป่าเรามาเอาอากาศให้มันเข้าปอดเยอะๆหน่อย
ข้างหลังเนี่ยเป็นอะไรพี่นางข้างหลังนี่เป็น เป็นถ้ำ
เป็น
ปากถ้ำ
ปากถ้ำปากออกทางออกจ้ะ
ทางออก เอ๊ะเอ๊ะทำไมพี่พี่นางมาเลือกทางออกเพราะว่าพรุ่งนี้เลขออกก็เอาทางออก
เลขออกเอาให้ เลขก็จะได้ออกเลขที่เราพูดไปแล้วเลขที่เราบอกไปแล้วภาวนาขอให้ออก
ขอให้ออก
แล้วก็ตัวเองก็ซื้อด้วยเหมือนกัน
ครับ
จ้ะก็จะได้ถูกด้วยกัน
อืม
ภาวนาให้แบบนั้น
ภาวนาว่าอย่างนั้นเลขให้ออกเลขที่พี่นางฝันขอให้เลขนี้ออก
จ้ะ เลขให้ออก จ้ะ
นะครับ
ภาวนาให้ออก
อ่าเห็นว่าพี่นางฝันแล้วนะครับฝัน ฝันตฝันก่อนหวยออกนะฝันว่าไงพี่นางอ่ะเล่าไว้ฟังให้ฟังนิดหนึ่ง
เอาตั้งแต่ตอนแรกเลยบอก
เอาฝัน
หลังจากหวยออกแล้วเนาะ
อ่า ครับเอาแบบย่อๆนิดหนึ่งก็ได้
เอา หลังจากหวยออกก็ นั่นแหละก็ฝันว่าได้อาบน้ำให้แม่
นะ
ก็ได้อาบน้ำให้คนแก่ แต่ในความฝันตัวเองน่ะ นึกภาพได้เลยว่าเป็นแม่แต่แม่เขาไม่ทำให้เป็นหน้าเขาให้เป็นแบบหน้าคนอื่นแต่ภาพที่เราอาบน้ำให้ภาพที่เราแบบล้างเนื้อล้างตัวให้นะ
ครับ
คือแม่
คือแม่
จ้ะ
อืมอืม
แต่ถ้าเขาทำให้เป็นหน้าแม่ทางนี้ก็จะไม่แตะเลยก็จะต้องวิ่ง
ครับ
ในความฝันอันนั้นก็ ว่าฝันดีละก็เลยว่าอันนั้น หลังจากนั้นอีกก็ นั่นแหละฝันว่าโบสถ์ไฟไหม้วันนั้นที่เนียงเขามากัน
อ๋อโบสถ์ไฟไหม้อืมแต่โบสถ์ที่ไหนก็ไม่บอก
จ้ะในความฝัน โบสถ์นั้นเป็นที่ภาคใต้
ภาคใต้อ๋อ
จังหวัดนครศรีธรรมราช ในความฝันจำได้เลยว่ามันอยู่บ้านเช่าและข้างหน้าก็จะเป็นถนนในเมืองคนแออัดมากมองเป็นมีตึก
อืม ครับ
แต่ถ้าฝั่งเนี้ยความฝันตัวเองจะรู้ว่าฝั่งเนี้ยเป็นของวัดมเหยง
ครับ
แต่มองไปโบสถ์ที่ไฟไหม้พระวัดที่ไฟไหม้ก็จะเป็นมีเจดีย์ด้วยแล้วก็โบสถ์กีสูงกีใหญ่วัดกีสวย
สวย
แล้วทีนี้เขาก็ไหม้ตั้งแต่หลังคามาแล้วก็จกก็กระเด็นแตกใส่คน นั่นแหละแล้วทีนี้ก็
อืม
พอกระจกสะเก็ดกระจกมันจะแตกเข้ามาเราก็เข้าไปหลบในห้องคือในความฝันเหมือนกับว่าที่เราจุดบรรทัดแล้วก็ที่มีสะเก็ดไฟจะกระเด็นไปนะ
อ่ะครับ
นั่นแหละแบบเดียวกันในความฝันกับความจริง แล้วทีนี้ก็ พอไฟเขาไหม้หมดแล้ว ลงมาตัวเองก็สะพายลอตเตอรี่ขายก็คนเยอะมากเป็นแบบไทยมุง
อืม
ก็ถามเขาว่าแล้วเลขที่วัดเลขอะไรแล้วก็มีคนตะโกนมาว่า เลขที่สามสิบห้าหมู่สิบหก จิตตะโกนมา
สามสิบห้าหมู่สิบหกสามห้ากับสิบหก
จ้ะ
อืม
ก็นั่นแหละวันที่เนียงเข้ามากันก็ได้ได้บอกไปแล้ว
ครับอ่ะตัวตัวนี้เอาไว้ก่อนนะตัวตัว
จ้ะ
สามสิบห้าหมู่สิบหก
นี่ค่ะ
อ๋อเขียนไว้ตั้งแต่วัน
ก็เขียนไว้แล้วค่ะเลข
อืมตัวนี้เลยเนาะ
อ่ะ จ้ะ
อ่าตัวนี้เลยนะครับสามห้ากับสิบหกอ่าอันนี้คือฝันช็อตแรก
จ้ะที่ว่าที่ว่าฝันมานั่นแหละ ก็ฝัน ก็ว่าแม่นแล้วแหละก็แต่ทีนี้ตัวเองยังว่าเอ๊ะทำไมเลขสามห้ามันดังมากมันจะออกบอ
อืม ครับ
ก็คือในความฝันแล้วหนึ่งหกอ่ะ มันก็ งวดที่แล้วน่ะมันเป็นวันครู
โอ
มันเลขมันดังแล้วทีนี้กลัวมันจะมาออกตามหลังหรือเปล่าอันนี้ก็
้เรื่องมันดัง แล้วแต่เนาะ
แล้วแต่เสร็จแล้วก็
ความฝัน
แล้วตัวเนี้ย ไป search ดูในในใน Google ชื่อวัดเขาน่ะเลขที่นี้เลยครู
เลขที่นี้จริงๆ
จ้านี่แหละนี่นี่นี่ที่เขียนมานี่แหละเลขนี้แหละตัวเองว่าจะแอบซื้อค้นเดียวแต่ว่าวันนี้ทำไมครูโทรมาก็เลยต้องได้เอามาบอกเขา
โอ โอเลขที่สามห้านะ
นี่คือเลขเลขที่วัดเขาจริงๆให้ลูกลูกสาว search ดูเลยค่ะเลขที่วัดจริงๆ
อ่า คือฝันว่า
วัด
โบสถ์
โบสถ์ไฟไหม้
ไฟไหม้แล้วก็ไม่เชื่อว่าโบสถ์นี้มีจริง
แต่ในความฝันน่ะตัวเองเชื่อเพราะว่าตัวเองวัดเนี้ยจำได้อยู่ว่ามันคือวัดอะไรเพียงแต่ว่าในความฝันคือในความฝันน่ะมีคนตะโกนบอกเลขที่มาแล้วแล้วทีเนี้ยก็จะมีแบบ
ชื่อวัดบ้านเลขที่จริง เอา เอาเป็นว่าถ้าบอกชื่อวัดก็ไม่น่าจะผิดเพราะว่าเป็นความฝันเนาะ
เพราะว่าทำไมถึงไม่พูดเพราะว่าหลังจากที่ว่ามีคนตะโกนมาแล้วว่าเลขที่สามสิบห้าหมู่สิบหก แล้วก็จะมีผู้หญิงอีกหนึ่งคู่ อีกคนนึงอ่ะเขากำลังจะเล่าประวัติ ประวัติของของวัดที่ไฟไหม้ให้ฟังตัวเองกำลังจะฟังแต่ว่ามีหนึ่งคนกีห้ามไม่ให้พูด
โอ้ อืม
ตัวเองก็เลยไม่กล้าพูด
อ๋อ อ๋อกำลังจะพูดเรื่องวัดแต่มีคนคนหนึ่งบอกห้ามห้าม
จ้ะนั่นแหละที่ที่ตัวเองไม่พูดออกมาตอนนี้เพราะว่าเหมือนเขาไม่ให้เราเอาชื่อวัดเขามาพูด
อ๋อ
จ้ะก็เลยขอไม่พูดตรงนี้แต่ว่า
อ๋อเอา เขาไม่พูด ดีกว่านะ
แต่นี้เรา search ดูแล้วนี่เลขที่วัดเขาจริงๆเลยตัวนี้
เอาเป็นว่าถ้าวัดชื่อวัดชื่อเลขที่นี้ก็แสดงว่าใช่เลยนะภาคใต้เนาะ
จ้ะภาคใต้อยู่นครแล้วก็มีเจดีย์มีเจดีย์
ครับ มีเจดีย์ เอาขึ้นขึ้นอำเภอได้ไหมเนี่ย
ในเมืองเลยค่ะ
ในเมืองเลยใน
มีอยู่ที่เดียววัดที่สวยที่ใหญ่ที่สุดและมีเจดีย์ค่ะแต่ว่า จ้ะ
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราช
อยู่ในเมืองเลย
จ้ะมีอยู่อันเดียวค่ะ
วัดสวยที่สุดเอาเอาโอเค
ไม่ต้องพูดจ้ะแค่นั้นแหละแค่นั้นค่ะ
อ่ะ เอาแค่นี้พอแล้ว เขาบอกว่าไม่ให้พูดแล้วก็ขอขอตามความฝันเนาะ
จ้ะ เพราะว่าในความฝันน่ะจะมี
อืม
ในความฝันเรามองไปว่าพอไฟไหม้เสร็จแล้วเขากำลังจะทำเป็นรูปปั้น
ครับ
เป็นเป็นควายเป็นวัวอะไรสักอย่าง ที่นั่นนะ
ครับ
ในความฝันแล้วทีนี้ก็จะมีคนเขา จะเล่าประวัติให้ฟังถ้าเขาเล่าน่ะตัวเองก็จะต้องจำได้หมดแต่ทีนี้มีคนหนึ่งเขาจะเล่าให้ฟังแล้วทีนี้อีกคนหนึ่งเขาก็บอกว่าไม่ต้องเล่าอย่าไปพูดเดี๋ยวเขาจะเอาไปพูดต่อแค่นั้น
อืม
ทีนี้ก็อีกคนหนึ่งก็จะพูด คนนี้ก็ห้ามไปอีกรอบนึงนั่นแหละก็เลย
ไม่กล้าพูดหรอก
จ้ะคือเขาไม่ให้พูดอยู่แล้ว
ครับอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าเลขก็คือต้องจำให้ดีคือสามห้าสี่สามห้าด้วยไหมไม่ไม่ใช่ สี่สามห้าคือ
เอ่อตัวสามห้านี่ตัวที่เขาตะโกนมาในความฝันว่าเลขที่สามสิบห้าหมู่สิบหกแต่ตัวสี่สามห้านี่คือไป search ดูแล้วชื่อวัดนั้นคือเลขที่เขาจริงๆ
สี่สามห้า
จ้ะ
โอ้โห
แล้วทีนี้นั่นแหละที่ตัวเองบอกว่าจะแอบถูกคนเดียวแล้ววันนี้ครูก็โทรมา
วันนี้ก็คืออยากจะตามช็อต เด็ดแล้วก็มา
ตอนแรกตัวเองว่าจะแอบถูกอยู่คนเดียวอยู่
เอาไม่ได้ไม่ได้ต้องแบ่งกันแบ่งปันกันเนาะ เอฟ ซี ที่ชมอยู่ทั่วโลกอ่าใน ที่ไหนก็จะได้รู้ไปด้วย
จ้ะ
นะครับฝันที่เป็นจริงนะครับคุณผู้ชมนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าจะออกไหมอันนี้ก็
ฝันที่เป็นจริง
ก็นั่นแหละ
ไป search ดูแล้วไม่เชื่อต้องไป
จ้ะ
search ดู เลขที่เลขที่วัดนะครับสี่สามห้าจริงๆอ่ะ
จริงๆ แล้ว แล้วแล้วตัวนี้ ตัวนี้ตัวเองตีไว้ว่าโบสถ์โบสถ์ก็แปดคือไฟไหม้ก็ศูนย์
อืม
กระจกมันแตกกระจายเต็มถนนใส่คนใส่อะไรอันนี้ตัวเองตีเป็นเจ็ดอันนี้เลขตีความฝัน
ครับ
แต่รหัสของรหัสของจังหวัดเขาก็คือแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดพัน
รหัสอะไรรหัสของ
ของของของวัดนะคะ
อ๋อโอเค
ของของพี่เขาแหละ
อ่ะครับ
ก็แปดศูนย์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 อีก
อ่ะ
ก็แล้วแต่
ครับอันนี้คือความฝัน
<laughs> ความฝันก็ยังตัวเองยังขนลุกเลยเพราะว่า
แล้วฝันสุดท้ายอีกอ้าวมีฝันรอบ ล่าสุดจริงๆล่าสุดพี่แนงเนี่ยแกฝันเห็นพญานาคแต่พี่นางฝันเห็นอะไรนะ
งูเมื่อคืนเนี่ย
อ๋อ
ฝันว่าเมื่อคืนขับรถออกจากสวนยาง
ครับ
ก็ผ่านสวนยางนี้ในความฝันผ่านสวนยางของน้านองนี่แหละ
อื ม ครับ
ผ่านแล้วทีนี้ก็มันก็จะเป็นแบบแต่ว่าถนนไม่ได้สวยงี้มันจะเป็นน้ำเป็นป่ารถก็ขึ้น
อืม ครับ
แล้วทีนี้ก็ไปเจองูงูตัวใหญ่มาก งูนั้นถ้าในความฝันก็จะเป็นงูที่ว่าเราเคยผ่านเมื่อตอนหน้าฝนที่ว่างูตัดหน้ารถแล้วทะเบียนมันออกเจ็ดที่มันออกเจ็ดห้าตอนนั้นที่ได้ร้อยคูณร้อยอะจ๊ะ
ที่ออกเคยออกไปแล้ว
ที่เคยออกแล้วเนี่ยไปฝันเห็นงูตัวนั้นอีกงูตัวนั้นตัวเองจำได้ว่างูนั้นคือเป็นงูที่เราเคยเห็นจริงๆ
เคยเห็น
ฝันเจอ
ฝันเห็นแล้วก็เคยเจอไหม
เคยเจอที่ว่า
มันไม่ได้ฝันนะ
เคยเจอจริงๆอยู่ตรง
แล้วไม่ได้ฝันนะ
อันอันอันที่เจอจริงๆนั้นไม่ได้ฝัน
ไม่ได้ฝัน
จ้ะเมื่อตอนหน้าฝน
แล้วก็อันนี้คือฝัน
อันนี้ฝันฝันเห็นงูตัวนั้น
ก็คือฝันทีไรถูกเลขทุกทีว่างั้นเถอะ
จ้ะก็นั่นแหละ
อันนี้ฝันเห็นเป็นยังไงบ้างพี่นางลองเล่าฟังขับรถู
ฝันเห็นง ฝันเห็นงูทีนี้
ขับรถหรือยังไง
ขับรถของวีโก้ค่ะทะเบียนเขาหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดนี่แหละที่จด
รถ วีโก้ โอ้ทะเบียนเราจดไปแล้วนะครับพี่นางจดแล้วหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด
จ้ะ
อ่าหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเนาะอ่าลองดูเนาะ
ก็ เอ่อพอขับรถออกไปทีนี้ก็เจองูตัวนั้นเสร็จแล้วเขาก็เลื้อยเลื้อยขึ้นรถ
ครับ
เลื้อยขึ้นรถเสร็จแล้วทีนี้เขาเข้ามาในที่คนขับขึ้นพี่แนงงูนั้นมาพาดบ่าพี่แนงคือเหมือนสบายเลยอ่ะกีเอาเอาเอาหางลงแล้วเอาหัวชูขึ้นกีอ้าปากอ่ะ
อืม
ทางนี้ก็กระโดดลงจากรถคือกระโดดลงเลยแล้ววิ่งลงมาจากรถแล้วพี่แนงเขาก็เรียกขึ้น
ครับ
เขาบอกขึ้นมาขึ้นมา ทางนี้เลยบอกว่าแล้วมันจะขึ้นได้ยังไงก็งูตัวใหญ่อยู่อย่างนั้นแล้วจะอ้าปากจะกิน
อืม
ทีนี้ทางนี้ก็เลยบอกให้พี่แนงเขา ถอดเสื้อถอดเสื้องั้นเอางูออกก่อนนั่นแหละเขาก็ถอดเสื้อแล้วก็ห่อเอางูไปวางไว้ที่ทาง แต่พอวางไปกลับกลายเป็นหมาทีเนี้ยคือเป็นสุนัขที่เราเคยขับรถชนเมื่องวดที่แล้วดูไปฝันเห็นหมาที่ชนเขาอีก
อืม ชนที่ว่าชนแล้วก็ถูกเลข
ที่ว่าที่ว่าม่วงงวดเมื่อกี้ที่ว่าทะเบียนมันห้าห้าเก้าห้าที่ว่าชนหมาน่ะ
อืมแล้วไปซื้อ
ก็ไปฝันเห็นไปฝันเห็นหมาตัวนั้นอีกในความฝันนี่แหละถึงว่ามัน
อืม
ทำไมเราต้องฝันแบบเอาความจริงกับในความฝันมันมาอยู่ด้วยกันได้มันก็มันก็แปลกตรงนี้แหละจ้ะ
อยู่ด้วยกันอืม โอ้โหงั้นก็ แสดงว่า เขาตามให้โชคให้ลาภหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
จ้ะคือเหมือนเขาจะมาย้ำเราว่าเอออย่าให้ทิ้งนะเลขอันนี้คือตอนแรกน่ะคือ คือตัวเองว่าเลขแม่มันก็เยอะแล้วไหนจะเลขอายุไหนจะเลขเอ่อฝาโรงไหนจะเลขท้ายสองสี่ เพราะว่าตัวเองก็จะว่า มันยังไม่ได้แบบ อยากให้เน้นๆนะทีนี้พอได้เลขสามห้ามาปุ๊บสามห้าก็เป็นเลขดังอีกซื้อไม่ได้แล้วตอนนี้ก็คือมันดังมาก
ดังมาก
หนึ่งหกก็พอซื้อได้อยู่แต่ทีนี้ก็ นั่นแหละก็ไป search ดูก็ได้เลขมาสามตัวได้มาสี่สามห้าเพิ่งได้มาเมื่อวานให้ลูก search ให้ดู
ครับอ่ะแล้วเรามาสรุปตัวเลขของพี่นางจริงๆอ่ะ เลขพี่นางที่จะชอบจริงๆตัวนี้
ก็
เราเทไปที่
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถอาจจะเป็นสองตัว
เนี่ยจ้ะ เพราะว่าที่พี่แนงเขาฝันเห็นพญานาคก็ตัวเองก็ตีไว้แล้วว่าหนึ่งเจ็ดนาคก็หนึ่งพญานาคอะเจ็ดไม่ตีเป็นหนึ่งแปด
อ่า อ่า
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดก็ได้
เกี่ยวกันเลยนะใช่ไหมอันนี้คือวง
ตรงกันเลยค่ะตรงกันกับที่เขาฝันไง
อืม อ่าแล้วก็วงกลมไปเลย
จ้ะ
อ่าสรุปเลขของพี่นะพี่นางนะ หนึ่งเจ็ด แล้วก็มาตรงกับพี่พี่แนงก็ฝันเห็นพญานาคแล้วก็
จ้ะ
ฝันเห็น งูด้วย อ่าสำหรับพี่นางเนาะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าพี่นางชอบไหมหนึ่งเจ็ดจะซื้อไหมหนึ่งเจ็ดเนี่ย
ซื้อซื้อแล้ว
ซื้อแล้วไม่ไม่ต้องถามว่าซื้อไหมซื้อแล้ว
เพราะว่าเพราะว่าเขาน่ะ เขาน่ะฝันเห็นพญานาคที่ว่ามานอนที่บ้านเช่าน่ะเขาเห็นจริงๆเขาว่าเขาเห็นจริงๆหนึ่งคืนแล้วคืนที่สองก็
อืม ครับ
เขาว่าเขานอนหนุนพญานาคเพราะว่าเรายังไม่ได้จุดธูป
อ๋อ
อย่างนี้ คือเรื่องของเรื่องเราได้ย้ายเอาอะไรอะไรไปไว้ที่บ้าน แล้วทีนี้เรามานอนเฉยๆไงจ้ะนั่นแหละเหมือนกับว่า
ครับ
คือเขายังอยู่นะ เหมือนเขาจะมานั่น ตัวเองก็มาตีเป็นเลข คือเคยตีให้ลูกค้าว่าถ้าเคยฝันเห็นพญานาค ตัวเองจะตีเป็นหนึ่งเจ็ดอยู่แล้ว
หนึ่งเจ็ดอยู่แล้ว
จ้ะ นาคก็หนึ่งพญานาคไม่ตีเป็นจะไม่ตีเป็นเลขเก้าหรือเลขแปดตัวเองจะเอาเป็นหลักเจ็ดสำหรับทางทางนี้
ครับ
จ้ะแต่ทีนี้เขาเล่นเห็นพญานาคสองตัวสองวันสอง
ฟันสองวัน
สองวัน จ้ะก็ ไม่รู้ยังไง
อ่าช่วยกันตีความฝันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเนาะ
ก็ หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดก็ได้แล้วแต่ค่ะคือแล้วแต่คนซื้อแล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่แต่ชอบ
จ้ะแต่อันนี้เราให้เราฟันธงเราก็ไม่รู้ถ้าตัวเองก็จะซื้ออยู่แค่นี้ จะตามใจตัวเองซื้อคือซื้อแล้วและอันนี้ก็ซื้อแล้ว
อันนี้คือเลขที่เยอะเนี่ยก็คือวนไปวนมาเฉยๆอย่างสี่อย่างกับห้าสามสามห้าอย่างเงี้ย อ่าสรุปแล้วเลขของพี่นางที่พี่นางคิดจะซื้อเอฟซื้อคนเดียวคือตัวนี้เลยสี่สามห้าเอาวงกลมให้เลยนะครับอ่ะเรามาตามให้แล้ว เอาเดี๋ยววงกลมให้เลยนะครับ
คือปกติเขาจะมากันแค่สองครั้งเองเนาะ
อืม อ๋อเนี่ย จะมาสองครั้ง
แต่รอบนี้มาสามครั้งนะ
เอามาจนได้แบบเน้นๆเลยนะครับเรามาจนได้แบบเน้นๆ
ก็นั่นแหละก็ภาวนาว่าให้ออกเพราะว่ามันฝันฝันว่ากระจกแตกกระจายด้วยก็เลยว่า
อืม
แต่ทำไมมันจะมามาเป๊ะขนาดนี้คือเลขที่เขาตะโกนมามันสามห้าแล้วเรามา search ดูเลขที่วัดมันสี่สามห้านะมันก็แปลกมาก คือตัวเองก็ขนลุกอยู่ตอนที่ว่าให้ลูก search ดูแล้วตัวเองก็ว่างั้น เราซื้อเลย <laughs> ซื้อแล้วสิบบาท
อ่าซื้อแล้วสิบบาทนะครับอันนี้คือ ซื้อไว้
ไม่ได้ว่าเยอะแยะค่ะนิดๆหน่อยๆไม่ต้องเยอะ
ครับอืมซื้อเป็นแนวทางซื้อเป็นพอหอมปากหอมคอเนาะ ถ้าชอบก็จัดแล้วก็เลขเดี๋ยวแปดศูนย์เจ็ดเนี่ยมายังไงพี่นางเนี่ยแปดศูนย์เจ็ด
จ้ะ เลขแปดศูนย์เจ็ดนี่เลขตีความฝันเพราะว่าโบสถ์ไฟไหม้นี่คือตีเป็นเลขแปด
อ๋อ
ไฟไหม้นี่เอาเป็นเลขศูนย์มาใส่กระจกมันแตกกระจายกระจกเต็มแตกใส่คนใส่ถนนในความฝันนะ
ครับ
จ้ะแล้วก็ตัวเองก็เลยเอาเลขเจ็ดมาใส่จ้ะก็เลย
อ๋อตีเป็น
ตีตีเป็นเลขแปลกๆไปเพราะว่า เลขตอนนี้เลขที่เราชอบชอบอ่ะมันมันอั้นหมดแล้ว ว่าไม่ชอบก็ชอบนะพวกแปดสามเก้าสามเก้าเจ็ดชอบชอบทุกตัวแหละแต่ว่า ก็ตัดออกแล้วแหละตอนนี้เราก็ซื้อเลขพวกอย่างนี้เอาค่ะตอนนี้
ครับ
เผื่อเขาหลงมาให้เรา
อันนี้คือความฝันเอาตีเอานะช่วยกันตีนะครับตีตีความฝันแต่ว่าที่นี่
แต่งวดนี้ว่าฝันดีฝันว่าฝันเห็นงูก็ว่ามีโชคและเป็นงูที่เราเคยเห็นจริงๆด้วย
แล้วเคยมีโชคจริงๆด้วย
จ้ะก็ที่ถูกที่มันออกเจ็ดห้าตอนนั้นน่ะที่มันได้คือไม่เคยถูกหวยร้อยคูณร้อยก็ยังซื้อยังถูกจ้ะ
อืม ถูก โอ้
ก็เนี่ยแหละฝันเห็นงูงูตัวนั้นแหละค่ะงูที่อยู่ตรงป่าไม้อ่ะครู
ผม ผมคิดว่าน่าจะแอบไปซื้อห้าร้อยคูณห้าร้อยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
ไม่ <laughs> ได้ถ้ามันออกมาได้สิบบาทเองไม่เป็นไร
อ๋อ อันนี้คือปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงๆบอกว่าตอนมานี่ร้อนมากร้อนจนแถวนี้ร้อนนะครับ
ก็
ฝนตกแล้วตอนนี้
มาจุดธูปเนาะแล้วไฟใบไม้มันร่วงก็มาจุดธูปเมื่อกี้อธิษฐานว่าพ่อปูให้มันให้ฝนตกตกมันเธอจะได้เย็นๆหน่อยดูว่ามาถึงก็ตกเลย
อ่า ตกแล้วนะครับตอนนี้รายทายทำเสร็จก็ฝนตกพอดีเนาะ
จ้ะ ก็ขอให้มีโชคจริงๆค่ะ
ขอมีโชคจริงๆนะครับอ่ะสำหรับพี่นางเนาะเอาขออนุญาตยืนนิดนึง
ค่ะ ก็
อืม
ว่าไปก็เพิ่งมาจุดธูปเมื่อกี้แล้วใบไม้มันร่วงเต็มเนาะมันใบมันร่วงก็เลยมันร้อน
ขอ ครับ อืม
ว่าพ่อปูให้ตกมาเถอะ
อ่ะพี่นางหันทางกล้องด้วยอ่ะเอฟ
จ้ะ
ซี กำลังชมอยู่อ่านี่เนี่ย
<laughs>
อ่ะเนี่ยคือคุณผู้ชมนะนี่คือเป็นความฝันนะครับเอา เอายกกล้องให้มันสูงนิดนึงแน่ อืม
ก็ตัวเองก็ยังขนลุกเลยเพราะว่ามันจะแม่นอะไรขนาดนั้นแต่ว่า
อืม
ก็ภาวนาให้เลขแม่นด้วย <laughs>
แม่นด้วยอ่ะ ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมประมาณนี้นะพี่
จ้า
มีเลขไม่เยอะอันนี้พี่นางก็ว่าจะแอบซื้อคนเดียวเพราะว่าเรามาตามจนจนจนเปิดเผยความลับที่แท้จริง นะครับ
<laughs>
คือฝันว่าไฟไหม้โบสถ์
จ้า
เจ้าของก็ไม่รู้ว่าโบสถ์เลขที่อะไรที่ตะโกนก็บอกว่าบ้านเลขไอ้เลขที่โบสถ์เนี่ย
เลขที่สามสิบห้าหมู่สิบหก
สามสิบห้าหมู่สิบหก
คือเขาตะโกนบอกมานั่นเลขตะโกนเลขเขาบอก
เลขตะโกน
แต่อันนี้เรามา search ดูเลขที่วัดเขาจริงๆก็สี่สามห้ามันก็โอ๊ยตกใจแล้วก็ขนลุกอยู่
คนลุก คนลุกนี้จะถูกเลขไหม
ก็ถ้ามันเคยเป็นอย่างนี้อย่างวันนั้นที่เราพูดพูดกัน
ครับ
มันก็จะถูก
ถูก
ก็จะออกแต่ทีนี้ตัวท้ายสามห้าน่ะมันมันดังมากตอนนี้ไม่รู้มันจะออกหรือไม่ออก
ครับ
เพราะว่าเลขสามห้าคือเลขอะไรก็แล้วแต่ที่มันดังมากๆบางทีมันก็มีออกแล้วก็ไม่ออกเพราะว่า
ครับ
เขาสามารถ <laughs> เราไม่รู้
ครับอ่ะสรุปเป็นแล้วก็คือเป็นเลขชอบตัวนี้
<laughs> จ้ะ
มีแค่สองอ่ะที่เอสเลือกให้นะครับสรุปตัวเลขที่น่าจะมาก็นี่แหละสี่สี่สามห้า
จ้ะเลขเลขสามตัว
อาจจะเป็นลอตเตอรี่ก็ได้เนาะ
หนึ่งหกก็อาจจะเป็นเลขล่างหรือเปล่าใครจะรู้หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเนาะเพราะว่ามันภาคใต้ด้วยไปที่ภาคใต้ด้วย
ภาคใต้เอาภาคใต้อ๋อภาคใต้ด้วย
จ้ะงวดนี้ไปไกลมาก
อืม ไปไกลมากเอ๊ะรางวัลที่หนึ่งอยู่นู่นแต่ว่ามาฝันที่นี่อาจจะรางวัลที่หนึ่งจะอยู่นี่หรือเปล่า
เพราะว่า เพราะว่าตัวเองก็ที่เราภาวนาถึงก็เป็นหลวงปู่สวงหลวงปู่ทวดหลวงปู่โตหลวงปู่เอื้อม
อืม อืม
หลวงปู่เอื้อมนี่คืออยู่นครคือพระที่เรา
เคารพ
ได้เคารพ เพราะว่าภาคใต้ตัวเองก็ไปอยู่ไปทำมาหากินหลายปีเหมือนกันจ้ะ
อืม
คือเวลาเราพูดเราจะพูดถึงหลวงปู่ทวดหลวงปู่โตหลวงปู่เอื้อมอะไรอย่างนี้นะหลวงปู่เอื้อมนี่คืออายุร้อยกว่าปีเลยนะ
อ่าครับ ครับก็ฝากสวัสดีพี่น้องภาคใต้ด้วยเด้อ
จ้ะ หลวงปู่เอื้อมนี่ก็อยู่นคร <laughs> ค่ะ
นะภาคใต้ทุกคนทุกท่านเด้อนะครับนะ ทุก อ่าทุกเชื้อชาติทุกศาสนานะครับที่อยู่ภาคใต้ก็ฝากสวัสดีด้วยนะครับดูคลิปนี้ก็
จ้ะ
อ่ากดแชร์กดไลค์ให้หน่อย
ไม่แน่คนทางโน้นถูกรางวัลหรือเปล่า
อ่าอาจจะถูกรางวัลทางนู้นก็ได้เนาะนะความฝันนะครับต้องขอบคุณพี่นางมากนะครับ
<laughs> จ้ะเหมือนงวดนี้ไปไกลมากไปถึงภาคใต้โน้น
การสรุป เอาฝันไปถึงภาคใต้นะครับเพราะว่า พี่นางคิดว่าอ่างวดต่อไปนะอาจจะฝันไปถึง อ่าประเทศญี่ปุ่นก็ได้ <laughs> โอ้ยจะไปไกลเกินเนาะ
ไปไม่ถึงไม่เคยไป
เอาเอาแค่ประเทศกัมพูชาก็พอ พอหลวงปู่สวงอยู่ประเทศกัมพูชา
<laughs>
อ่าเนาะสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะพี่นางเนาะ
ก็ จ้ะ
ก็สรุปพี่นางมีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหม
ก็งวดนี้เนาะตรุษจีนด้วยปีใหม่จะแล้วตรุษจีนก็ขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยๆทุกคนแล้วก็ขอบคุณคนที่มาอุดหนุนลอตเตอรี่ด้วยเยอะอยู่เหมือนกันงวดนี้ <laughs>
อ๋อ ดูจาก YouTube ขุมทรัพย์พญานาคเพจขุมทรัพย์พญานาคก็ไปซื้อกับพี่นางไดเดอร์อยู่วัดไพร
จ้า ไปซื้อ มาซื้อเยอะช่วยอุดหนุนเยอะอยู่เป็นที่เขาเคยถูกเลขถูกหวยอะไรอย่างนี้นะก็ภาวนาให้ให้ทุกคนทุกท่านโชคดีตลอดปี
อ๋อ ครับ
ค่ะทุกๆงวด
ถ้าถูกเลขก็อย่าลืมทิศพันธ์อีเด้อนะครับ
<laughs>
<laughs> ช่วยทำบุญกันอ่ะตรงนี้ก็อยากจะมีรูปเหมือนหลวงปู่สวงมาไว้ที่นี่ด้วยนะอ่าที่ที่กระท่อมปู่คำเสนที่มาทำอ่าที่มาทำไว้เนาะก็อยากจะมีรูปหลวงปู่สวง
จ้ะ จ้ะที่ปู่คำแสนมาทำไว้
ก็จะเริ่มจะพังแล้วอาจจะทำอยู่เนาะ
ก็ ภาวนาอยู่ว่าให้มันออก
ให้ออก
ถูกตรงๆบ้างเราจะได้ทำกระท่อมก็ยังไม่ถูกจริงๆสักที
อืม
ถูกแล้วแต่วันนั้นได้มาสองบาทไม่พอจ้ะ
ยังไม่พอครับคุณผู้ชมอ่ะรอให้ เอฟ ซี ถูกด้วย เอฟ ซี จะได้ช่วยกันลำพัง
จ้ะ
ลำลำพังคนฝันเนี่ยอาจจะไม่ไม่ไม่มีเงินไม่พอ
ไม่คือตัวเองซื้อไม่เยอะอยู่แล้วจ้ะจริงๆแล้วตัวเองหวยขยับขึ้นมาได้ยี่สิบนี่ก็ถือว่าเยอะแต่ก่อนอ่ะซื้อตัวละห้าบาทเองจริงๆคือไม่ซื้อเยอะยิ่งถ้าเราบอกเลขเข้าไปแบบนี้แล้วถ้าตัวเองทุ่มยิ่งหนักยิ่งหนักเลย
อืม อ๋อครับส่วนมากเขาไม่ค่อยได้ซื้อเยอะเนาะ ที่จริง ที่จริงพ่อบอกว่าถ้าคนให้หวยให้อะไรเนี่ยถ้าไม่ซื้อดีที่สุดมันจะเลขจะเข้าแต่ว่า
แต่เราอันนี้เราก็ซื้อแบบ
แต่ว่าพี่นางนี่มีดวงนะ
แต่ที่
เวลาซื้อด้วยถูกด้วยนะ
จ้ะก็ไม่ใช่หรอกเพราะว่าตัวเองก็จะคิดว่าค่าฝันไง
อืม
ก็เราเป็นคนฝันเราก็ต้องได้บ้าง
อ๋อ อันนี้เอาค่าฝัน
ค่าฝันจ้ะก็ที่ตัวเองซื้อสิบยี่สิบนี่คือตัวเองคิดว่าเป็นค่าฝัน
เอา เอาเดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยวทิศพันธ์ก็ต้องเอาค่าถ่ายด้วยค่าถ่ายแต่ว่าเรา
ได้ คือ
ไอ้ที่เอาต้องซื้อเองนะ <laughs> ซื้อเอา
คือต้องคิดอย่างนี้จ้ะตัวเองก็บอกว่า
อ๋อ
ไหนๆก็หลวงปู่มาบอกแล้วก็ขอค่าฝันบ้างเด้อก็
อ๋อ
ตัวเองจะขอค่าฝันค่ะ
เดี๋ยว
ค่าฝันเข้าใจ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวทิศพันธ์ก็จะขอค่าขอค่าค่าถ่ายทำด้วยขอหลวงปู่ขอ
จ้ะแต่ว่าทีนี้เราก็ไม่เยอะเราเป็นคนซื้อไม่เยอะเต็มที่ก็สิบยี่สิบมีวันนั้นแหละที่ถูกร้อยคูณร้อยอันนั้นคือเขาไม่ได้มาถ่ายทำเนาะเราก็กล้าซื้อแต่ถ้ามาถ่ายทำแล้วตัวเองจะไม่ซื้อเยอะ
ไม่ซื้อเยอะเพราะว่ากลัวเลขไม่ถูก
ใช่
อ่ะอ่ะฝนตกอ่ะพี่นางงั้นก็ลำลากันไปเนาะกับคลิปนี้เนาะวันนี้ขอเปิดหน้าเปิดตานิดนึงนะให้พร
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
เอฟ ซี หน่อยนะให้พรเป็นภาษาบาลีก็ได้เอาให้พรเขาหน่อยเผื่อเขาจะมีโชคมีลาภ
ก็ ยังไงล่ะ แบบไหนบาลี
อ่าภาษาภาษาไทยเราก็ได้นะ
ก็ขอให้โชคดีเฮงๆให้ถูกทุกๆงวดรวยๆด้วยกันค่ะ
ครับอ่าสาธุสาธุก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอ่าช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ทิศพันธ์
จ้ะ ค่ะ
Channel นะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามไม่พลาดเลขเด็ดสรุปเลขพี่นางให้แล้วตามพื้นที่แล้วยังไงก็เป็นสายบุญหลวงปู่สวงสายบุญปู่คำแสนสายบุญปู่พญานาคอยู่แถวนี้แหละครับคุณผู้ชม
ค่ะ
อ่ะลำลากันไปนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะพี่นางครับเราลากันไปครับผมสวัสดีครับพี่นางมากสวัสดีคุณผู้ชมครับสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ